ปริศนาที่ไม่มีคำตอบ ศพชายปริศนาที่ไม่มีตัวตน ชายคนหนึ่งถูกพบเสียชีวิตบนชายหาดในออสเตรเลีย เขาแต่งตัวเรียบร้อย ใส่สูทราคาแพง แต่ในกระเป๋าไม่มีแม้แต่เอกสารระบุตัวตน ร่างกายไม่มีร่องรอยการต่อสู้ ไม่มีบาดแผล ไม่มีสาเหตุการตายที่ชัดเจน ตำรวจตรวจลายนิ้วมือ แต่ไม่พบในฐานข้อมูลของประเทศไหนเลย เหมือนเขาไม่เคยมีตัวตนอยู่บนโลก ในกระเป๋าเสื้อ มีเพียงกระดาษฉีกหนึ่งชิ้น เขียนคำว่า Tamam Shud แปลว่า จบแล้ว นักสืบทั่วโลกพยายามถอดรหัส แต่ไม่มีใครรู้ว่าเขาคือใคร มาจากไหน หรือทำไมเขาถึงตาย นี่คือหนึ่งในคดีที่ปิดไม่ลงมาหลายสิบปี แล้วคุณคิดว่า ข้อความนั้นหมายถึงอะไร